อยู่กับพ่อนี่
อืม
เออบ้านนี้ก็บ้านหนูเลยนี่
อ้าวเห็นพัดลมด้วย
เออไหนล่ะพัดลมรถซาเล้งเหรอ
มีหมดเลยรถพ่อ
นู่น
นั่นก็รถพ่อนั่นก็รถ
มีเปด้วยนั่นน่ะรถคันนั้นน่ะนอนเปได้สบายเลยนั่นน่ะ
ย้ายมากินข้าว
แม่คนละคัน
ของพ่อ อันนู้นของแม่
โอ้กำลังกินไก่อยู่
ของใครของมัน อันนั้นกินนะคะเขาอยู่ค่ะ แซ่บอยู่บ่
ไปเลยมาแม่ลูกมาแม่
อืม
กินแล้วเขานอนพักห้องเอ
ฮะ
อร่อยเปล่า
เอาน้องอยากไปนอนห้องแอร์
เออนางจะไปนอนห้องแอร์
โอ้จะเป็นผู้มากน้องจะไปนอนห้องเอง
หนูนั่นแหละอยากนอนห้องแอร์อ่ะ
อุ้ย เอ้าน้องไปแล้วนุ่น
น้องไปก่อน
มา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 
เข้าไปเลยครับ
เออมานี่เนาะมานี่อย่ากวนใบเฟิร์นมานี่มานี่ละอันนี้ ไปโลดไปข้างเรียนข้างใน
มา
นั่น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 มาเลยเงินมาหาเรา
อีหลาเคยเห็นแต่ในคลิปบ่เงินพ่อนะ
อืม
อ่ะคือคือมากันถึก หลงอยู่บ่
ถามว่าจำได้ไหมจำไม่ได้
หลงทางอยู่บ่ว่างั้น
ได้ค่ะ
หลงอยู่ นึกว่าสิบ่มาแล้ว ว่าสินอนท่าแล้วว่างั้น
พ่อมึงในมือแต่ว่ากินแล้วพวกพวก แข่งกันลูกพ่อกับลูกเนี่ยแก้มของผู้ราคา ไปไปอันเฮี้ยงกันด้วยหันไทยลงเฟซดู ไทยเป็นไทยแก้มมัน
อันเปิดเทอมนี่ก็ปอนหนึ่งเดี๋ยววะ
แม่
อืม
ครอบครัวสมบูรณ์
โอ้ยหลานเอาเลย
เป็นน้ำพอไง กินเป็นละบอกกินอะไรล่ะ
เอ้ยกินหลาย
เออ เอา
เอาไม่ดองก็พอมากินสารน้ำหลานค่ะ
จีจี
ว่าอยากกินตั้งขบุนเด้มันน่ะกูไม่ได้กินมันน่ะ
น่ะ
อืม
น่ะไปโชว์ฝีมือให้ปูเลยอันเด็กปูซื้อเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
อ้าวนี่เขาพบ ทั้งหุ่นเครื่องปรุง
กินแค่แค่
กินข้าวก้อนเนี่ยคือจะกิน
ไอ้กินข้าวจะไปจำให้ปู
เนาะกินข้าวอีกก้อนเขากินกิน ตั้งขบุนใส่หมู เอาไปเผ็ดเผ็ดลากใส่เลย
นั่นหนูใส่หมดถุงเลยแล้ว
เมื่อนั้นหนูตำเพชรอยู่บ่ให้ปู
เผ็ดหลาย
เมื่อนี้
มักมักกินเผ็ดบ่
เมื่อนี้ตำใหม่เด้อเอาเอาให้ซับซับนัวนัว
เอากินได้เด้ออย่าอย่าเผ็ดหลายเด้อ กีฬามักเผ็ดบ่ โอ้ พอดีเลยคันมักเผ็ดกะเดี๋ยวสิฝากมักเผ็ดไปน้ำนี่
เอามาเร็วๆเลย
ฝาก
เอาไปเลย
นู่นบักเผ็ด
มักเป็นก็ให้มักเป็นเพชรเลย
อืม เอากลับไปกิน
ถ้ามันไม่ชอบเพชรเดี๋ยว
ชอบเลยบ่พริกนะ โอ้
มาม่ามาม่าเพชรจะกินได้
ลงไปไปไป
มาม่าเผ็ด
ที่พ่อก็ซื้อแต่ขนมเพชรบางหัน
โอ้ยทะเลนี่คักใช่ปะ
เออ อันนี้นะไปเฮ็ดงานขี้อันนี้นะไปเฮ็ดงานนะ ยำเมื่อยๆฮ้อนๆก็นอนเป <laughs> นอนเปเปิดพัดลม
ได้ไหนขนมเหรอ
ว้าลงลงไปไป
ไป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 
จะลงเรียกว่ามัวลงนะ
แม่
ยอด
จี้จี้นี่แหละ จี้จี้ได้กับห้าแล้วแม่
ป้อนป้อนน้องเลย
ฮ้อนเนาะแดดฮ้อนขนาดนะ
โอ้ยสามรอบไปได้ขึ้นละ
อ่า
ลานนี่แหละ
อ่า
แล้วว่าจะลงแล้วเมื่อกี้เนี่ยอ้าวรถมาแล้วเนาะ
อ่า
ยายตอนไปยังไม่ทันได้คลอดเลยเนาะ
ยัง
ยายไปแต่แต่พุ่นเลยเนาะ
จะไปที่พุ่มเลย
กับบ้านจะน้อยเด้ ไม่ใหญ่เสียประมาณ ว่าโอ้เพื่อน เที่ยวหาบัว เป็นยังว่าแม่ปวดด้วย พ่อมันมาละอุ้มลงขาบัวนั่นล่ะ พ่อพญาอัน
จำได้
ใช่ไหมอ่ะ
นาคเผือกนั่น
จำไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
พญานาคเผือก
ฮะ
เออ
จำไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
หนู
เราว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
จำได้ไหม
ไม่ได้
จำไม่ได้ขนาดรูปตัวเองยังจำไม่ได้เลย <laughs> รูป
ทำลูกตัวเองไม่ได้
รูปเปะอยู่หน้าห้องยังบ่ฮู้อยู่เป็นรูปไผ่อยู่
ว้า
เออ ตอนตอนที่หนูยังตัวเล็กๆอยู่
แล้ว
ก็คือเป็นทีเดียวกันแล้ว
อืม
มามาแบบนี้
แล้วมันก็จดอยู่
ย่านจะไม่หูจักทางไว้เป็นจะเกลียดเลยนะ
มาอยู่ แต่ว่ามันก็ติดอยู่พูน
ยาย
เพราะว่าเขาก็ให้จับข้ามรถเขาไปรถทำเอง
โอ้ยลานค่อยไป
ออกมาแต่แต่กี่โมงเนี่ย
พูดเลยเข้ากาอำนาจอุบลมันถึงมามันจะปีแล้วอ่ะ
สี่โมงกว่า
จากชั่วโมงมานี่ประมาณ
เออมอมาอะไร
สี่โมงกว่า
ทางพุ่นบ่ไปทางพุ่นบ่
มอสองกับทั้งห้าบาท
อ๋อเข้านาว่าไปพุ่น
กับมอมอสองแล้วไปดู มาเลย
บ่ได้มาจากสกลไหมพี่บ่ว่าจะพูดมานี่ โอ้
อากาศนี่
ว่าอยู่บ่สิสิมาทางนี้บ่ว่าก็สิมาทางพุ่นละไกลว่ะ
มาเพื่อนว่า ไกล
ไกล แต่ก่อนไปแต่ทางพุ่นบัดมาทางนี้บัดใกล้ๆบัดนี้ แต่ไปแต่ทางนี้ แต่มันมันบ่ค่อยมีรถทางนี้มันเปลี่ยว
ย่า ย่ามาบ่ เนี่ยไอ้
นะน้องอยากน้องอยากกินแล้วนะ
กินไม่ได้เออ
ไม่เอา แบบนี้
โอ้แซ่บอีก โอ้ย บานหมูแล้วอ่ะ
อืม
หิวข้าวเฟิร์นหิวข้าว
อืม แซ่บบ่
เรียกผมชาวบ้านบอก
เออกินหลายๆโอ้ข้อนี่คือกันอีหลีเนาะ
เอาก็สังเกตลูกเลยลูกกับพ่ออีกมาเลยอ่ะ
มาแย่งกันมานี่เอา
แย่งกันเลย
พ่อมีอยู่ไหน นี่ยืดพ่อมีอยู่จังน้อยอยู่
ลูกเขาอยู่จริงนี่
อีหลาต้องใส่อันห่วงคือจังกะเลียงข้อยาวนะเห็นว่าเขาใส่ห่วงเขาใส่ห่วงยืดคอ
แซ่บอยู่บ่ไก่นะ
ให้คอยาว
ฮะ
ของมักแล้วเนี่ยนะ
แซ่บบ่ กินให้อิ่ม
กินไก่เอฟซีอร่อย
โอ้มันสิเอาอยู่ไสไก่
โอ
เค เอฟ้ซีบ่มีเรา
อยาก กินไก่ เค เอฟซี อร่อยกว่าว่าซั่น อันนี้ไก่ไทยฟู้ดบ่ได้นี่ได มันกัดเกรดเดียวกันเลยเนี่ยนี่ได
ไก่ เค เอฟ ซี นี่บักพริกนี่เอาเมื่อตำบักหุ่ง
ใส่ไว้แล้วสามล้าน
โอ้ อะไรสามล้าน
บางเพีย
อืม
เอาอยู่บ่นี่รถนี่เขากำลังซ่อมนี่ ฮะ
ทำไม
เอาอยู่บ่
มีหลังคาพร้อมเลยนะ
ไม่รู้แล้วเนาะ
หลังยางมันรู้อ่ะอีพ่อเอาไปขี่
ฮะ
ยางมันหัวแล้ว
จะเอาคันใด
จักรยานบ่
เอาจักรยานบ่ ฮะ
เฮ้าจักรยาน
เอาจักรยานหรือว่าจะเอาแบบนี้
<laughs> ไออยู่อยู่เฮือนบ่มีบ่จักรยานนะ
เลือกเอานี่เขาถามนี่จะเอาแบบนี้หรือว่าจะเอาจักรยาน
มันมันไม่จะไหนเลย
ฮะ
ไม่ทันสมัยเลย
มันไม่ทันสมัยเลย
มันไม่ทันสมัยเลยไม่เอา
ไม่ใหม่
เอาอยากได้แบบไหนแค่
มันไม่ทันสมัย
เขาให้เลือกนี่จักรยานกับแบบนี้สิเอาแบบไหน
ไม่เอา
เอา
ไอ้
โอ้
กินให้อิ่มก่อน
ไม่เอาแล้ว
กินให้อิ่มก่อน
เออกินข้าวให้อิ่มเดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ้ง
อืม
พาไปอีกไม่พาไปหรอก
ใช่
อิ่มแล้ว
บ่อิ่มบ่พาไป มันบ่แม่นคันนี้ดอก
อืมอันนี้ของเขานี่เขาก็จะใช้เลยนี่
เออ มัน มันมีคันใหม่อยู่
มันห้างแล้วนี่นะมีคันใหม่กินข้าวให้อิ่ม
โอ้ จีจี้นะ
ดุดดุด
โอ้
น้องจีวรให้น้อง
ยจีจี้พอละ
จีจี้ เนี่ยนะกินทั้งวันเลยนะ
ดุดมานี่เลยมานี่เลยอย่ากวนอาหลงไปไหนอาหลงน่ะ
ลงโน้น
โอ้อาหลงกระเป๋าเขากัน
ตัวอย่าง
จีจีไปเลย
ไปนั่งอยู่เฉย
ไปเลย
นั่งอยู่เฉย
กินแล้วเมื่อเช้านี่
เออจีจี้แกลงกับจีจี้แนะนำกันเลย
นะเขาถามมาจะเอาอันนี้หรือว่าจะเอาอันนี้
อืม
เลือกเอาฮะ
เรา เรา
เขาให้เลือกได้บ่เป็นขั้นนี้ไรเขาถามจะเอาจักรยานหรือจะเอาแบบนี้
เอาแบบนั้น
เออ
แต่บ่เอาคันนั้นบ่ เอามันเก่าแล้วบ่ มันเก่ามันแกขี่ได้ไหน
มาเอา
พ่อขี่มาหาปีแล้วน่ะนะ
ระวังมาด้วยไกระวังมานะระวังมานะ
โอ้บ่อยากได้คันเก่า
ระวังมานะ ใบเฟิร์นระวังมาเนี่ย
ของเก่า
ไป
ตาใน
ฮะ
จีจีเนี่ยจะโปตาดีอีก
ไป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 
หนูไม่ได้ชื่อใบเฟิร์นหนูชื่ออ้วน
เอาชื่ออ้วนบอก โอ้
โอ้ ชื่ออ้วน
เปลี่ยนชื่อแล้ว
โอ้
เปลี่ยนชื่อแล้วบอก
อ๋ออ้วนบ่อ๋ออยากให้เอิ้นอ้วน
ชื่ออ้วน
เป็นอย่างใบเฟิร์นมันมันบ่คักบ่มันผสมมันผสมหุ่นบ่
ระวังนะหันในไกลหันไหนระวังมามันญาติอีกไหน ง่วงนอนนะ
พี่น้องหลายแต่พี่โอ้โห
ขึ้นอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้
อืม
โอ้มาหาพ่อกินข้าวแซ่บเนาะ
เออเอา
ที่นี่อะไร
เมื่อวานนี่คนกินทอดหมูนี่มันเอามือขังไว้เพิ่นย่านกินน้ำ
บ่อารมณ์นะเพิ่นบ่ญาติดอกอารมณ์นะ
ทอดหมูนะเอามือแบบนี้ไว้อังไว้
คิดไว้ย่านยายกิน
บ่ โอ
เอาระวังยาย
้
ย่านมากินน้ำหนูดองหนูกินโลด
ระวังนะคุณระวังคุณ
มันหนูกลัวยายยืนกินเพิ่นว่ะ
เออ
ว่าประมาณสี่ห้าชิ้นนี่แหละย่านเพิ่นบ่อิ่ม
เขาสั่งชื่อทำไม
ฮะ
เขาสั่งชื่อทำไมคนยังกินอร่อยอร่อยเลย
เพราะว่าใบเฟิร์นใบเฟิร์นเป็นคนขี้เหนียวตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะใบเฟิร์นก้ลัวไม่อิ่ม
โอ
ฮะ
เพิ่นว่า
ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง อะไรอร่อยๆสักอย่างนี่แหละ
สั่งอะไร
ก็มันอร่อย
พูดดีๆลูกพูดดี
ทำไมตั้งกล้องทำไมกำลังกินอร่อยอร่อย
เออจะตั้งกล้องทำไมคนกำลังกินอร่อยอร่อย
โอ้ กินอร่อยมันก็ดีแล้ว
นั่นแหละกินให้เขาดูนะกินแบบไหนกินอร่อยกินเออ
ๆอืม
เออ
นั่นแหละ
อืม
เก็บแบบนั้นตัว
คันคันคันพ่อบ่ทายพ่อบ่มีเงินอันซื้อรถให้ได
อ่า เอาเงินไปใช้ซื้อรถแค่
เออ พ่อต้องทายได
อืม นั่นแหละแล้วสวัสดีค่ะแล้วสวัสดี
เออ
สวัสดีค่ะก่อนลูก
ค่ะแล้วเฮ็ดจะได้สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟซี
โอ้แบบนั้นใส่เขา
นี่ค่ะอร่อยมากค่ะ
เออ
เออต้องแบบนั้นเออจักเฮ็ดเลยเนาะเออนั่นแหละ
เออ เป็น เออ
เอาเราเออจักทำมาหากินซอยพอก็ได้รถได้แหละ
เป็นลูก เป็นลูก YouTube มันต้องแบบนี้
เออ
เอ้ย
อร่อยมากค่ะตอนนี้เป็นคนกำลังกินข้าว
เออ เดี๋ยวไปซ่องไปไปร้อยซ่องเบิ้งเจ้าของเด้อ เบิ้งเป็นอยู่บ่
อารมณ์ดุดดุดดุด
เบิ้งโฆษณาให้พ่อนะไหม
ทนายเจ้าระวังหมาน่ะ
บักไอ้จีจีได้ดิ
จีจี
เออ
แต่ลงเลยแบบแล้วจีจีแต่มันจะญาติน้ำมือได้จีจี
อารมณ์น้ำนั่งลงอารมณ์นะพูดให้รู้เรื่องนะ
อืม
โอ้ยกินน้ำอีกโอ้ยอร่อยอีกโอ้ย
อืม
ดู
ต้องเฮ็ดให้เฮ็ดให้เขาสะออนเลยเนาะยามกินอ่ะ
ดูมันทำ เอ
กินจะได้กินแซ่บ
อ
มันยาได้อย่างมาเนาะบัดนี้เป็นหลานกินไปจะแซ่บย่อมาเป็นกินอีก
อ๋อบ่มีหมองว่างแล้วนี่
พี่อิ่มแล้วไง
เอาเอามาโย่
อ่าอยากจะค่อยเสีย
ได้รับคำพูดมา ยายกินนี่ล่ะ
เนาะ
ตุงกระต้มมาให้ยายกินเนี่ย
เข้าเขาดอง
โต๊ะพูนโต๊ะฟังพูนคนละมุมยามฮ้อนก็ไปกินอยู่พูน ของกินหลายอยู่เต็มโต๊ะเอาวางวางไว้นี่วางไว้นี่
เอาให้แม่ยายกินนะใกล้ไว้ยังล่ะ
ข้าวปุ้นนู่นสิ
อืม
เจอมาอะไร
ก็ต้มนี่ละ
ก็ต้องมาอะไรไหนนะ อืม
พูดอะไรไม่เข้าใจอ่ะ
ฮะ
พูดอะไรไม่เข้าใจ
อ๋อพูดอะไรไม่เข้าใจ
ไม่รู้ถามพ่อสิล่ะ
ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจ
ฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ <laughs> พูดพูดภาษาโซ่ ภาษาบ้านเกิด
ปลาตัวนึง
ถ้าอยู่รู้เรื่องนอนหนึ่งหนึ่งเดือน
อืมรู้เรื่องนี้